กัมพูชาทึ่งหลังสื่อกัมพูชานำเสนอขบวนพยุหยาตราทางชลมารคของไทยคอมเมนต์ชาวกัมพูชาตั้งคำถามกัมพูชามีภาพสลักเรือบนนครวัดโบราณวัตถุที่มีมาช้านานและมีหลักฐานพิสูจน์แต่ปัจจุบันไม่มีเรือวัฒนธรรมไทยโบราณมาจากไหนคลิปนี้นะครับเป็นคอมเมนต์ของชาวกัมพูชาหลังจากที่พวกเขาเนี่ยได้เห็นการซ้อมใหญ่ขบวนพยุหยาตราทางชลมารคของไทยก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวก็อย่าลืมสนับสนุนช่องสมรภูมิคอมเมนต์โดยการกดติดตามให้กับแอดมินด้วยนะครับเพื่อที่จะก้าวไปให้ถึง 50,000 ซับให้ได้ในช่วงเดือนตุลาคม 2567 จะมีพระราชพิธีสำคัญของประเทศไทยนั่นก็คืองานพระราชพิธีเสด็จพระราชดำเนินถวายผ้าพระกฐินโดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารคเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบณวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารกำหนดการจัดให้มีขึ้นในวันที่ 27 ตุลาคม 2567 พระราชพิธียิ่งใหญ่ที่ประสบนิกรชาวไทยและชาวต่างชาติต่างรอคอยที่จะเฝ้าชมรูปแบบขบวนเรือพยุหยาตราทางชลมารคในครั้งนี้ใช้เรือพระราชพิธีจำนวนทั้งสิ้น 52 ลำจัดขบวนเป็น 5 ริ้วความยาว 1,200 เมตรกว้าง 90 เมตรใช้กำลังพลประจำเรือรวม 2,200 นายคำว่าพยุหยาตราหมายถึงกระบวนทัพมีทั้งกระบวนทางบกเรียกว่าสถลมารคและกระบวนทางน้ำเรียกว่าชลมารคนับแต่โบราณกาลการเสด็จพระราชดำเนินของพระมหากษัตริย์ไทยนอกจากการเสด็จพระราชดำเนินทางบกที่เรียกว่าพยุหยาตราทางสถลมารคแล้วการเสด็จพระราชดำเนินทางน้ำคือพยุหยาตราทางชลมารคขบวนพยุหยาตราทางชลมารคมีมาแต่สมัยโบราณเป็นริ้วขบวนเรือพระราชพิธีที่จัดขึ้นสำหรับพระมหากษัตริย์เสด็จพระราชดำเนินไปในการต่างๆทั้งเป็นการส่วนพระองค์และเป็นการพระราชพิธีสืบทอดมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยกรุงศรีอยุธยากรุงธนบุรีกรุงรัตนโกสินทร์จวบจนปัจจุบันข้อมูลจากกองทัพเรือได้อธิบายว่าขบวนพยุหยาตราทางชลมารคมีมาตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยเป็นราชธานีเชื่อว่าเริ่มจากการที่พระร่วงได้นำเรือออกไปลอยกระทงหรือกระทำพิธีจองเปรียงณกลางสระน้ำพร้อมทั้งเผาเทียนเล่นไฟในยามเพ็ญเดือน 12 ต่อมาในสมัยกรุงศรีอยุธยาซึ่งเป็นเมืองเกาะล้อมรอบไปด้วยแม่น้ำลำคลองมากมายหลายสายชีวิตความเป็นอยู่ของชาวกรุงเก่าจึงต้องอาศัยเรือในการสัญจรไปมารวมทั้งในเวลารบทัพจับศึกก็จะใช้กระบวนทัพเรือเป็นสำคัญจึงปรากฏว่ามีการสร้างเรือรบมากมายในสมัยกรุงศรีอยุธยา ในเวลาบ้านเมืองปราศจากศึกสงครามได้ใช้เรือรบเฝ้าซ้อมกระบวนยุทธกันเป็นนิจเพราะฉะนั้นเมื่อถึงฤดูน้ำหลากอันเป็นเวลาที่ราษฎรว่างจากการทำนาจึงเรียกระดมพลมาฝึกซ้อมกระบวนทัพเรือโดยอาศัยฤดูกาลประจวบกับเป็นช่วงของประเพณีการทอดกฐินพระเจ้าแผ่นดินจึงเสด็จพระราชดำเนินไปถวายผ้าพระกฐินโดยกระบวนเรือรบแห่แหนเพื่อให้ไพร่พลได้รื่นเริงในการกุศลจึงจัดเป็นประเพณีที่แห่เสด็จกฐินในอดีตขบวนพยุหยาตราทางชลมารคยังได้จัดในคราวที่พระมหากษัตริย์เสด็จพระราชดำเนินไปในการต่างๆทั้งส่วนพระองค์พระราชพิธีตลอดจนโอกาสสำคัญอย่างเช่นพระราชพิธีถวายผ้าพระกฐินการอัญเชิญพระพุทธรูปที่สำคัญจากหัวเมืองเข้าประดิษฐานในเมืองหลวงตลอดจนการต้อนรับราชทูตจากต่างประเทศขบวนพยุหยาตราทางชลมารคที่ยิ่งใหญ่ที่สุดได้แก่ขบวนพยุหยาตราเพชรพวงสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชที่มีการจัดขบวนอย่างยิ่งใหญ่รวมจำนวนเรือในขบวนได้ถึง113ลำโดยจัดขบวนออกเป็น5ตอนก็คือขบวนนอกหน้าขบวนในหน้าขบวนเรือพระราชยานขบวนในหลังและขบวนนอกหลังนี่ก็เป็นเรื่องราวบางส่วนนะครับกับประวัติความเป็นมาของขบวนพยุหยาตราทางชลมารคของไทยและไม่กี่วันที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมครับสื่อทางฝั่งประเทศกัมพูชาที่มีผู้ติดตามเกือบ 200,000 คนได้โพสต์คลิปวิดีโอการฝึกซ้อมขบวนพยุหยาตราทางชลมารคของไทยโดยใช้ประโยคสั้นๆพาดหัวว่ายอมรับความจริงว่าเขาดีกว่าเรา
ខ្ញុំ ចង់ប្រាប់ បងប្អូន ទាំងអស់គ្នាថា នេះគឺ គ្រាន់តែជា ការហាត់ សម របស់ ថែម ថែ ទូក ដែលជា ព្រះទី ងាង
ซึ่งก็ทำให้มีชาวกัมพูชาได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายนะครับบางคนก็อ้างสิทธิ์ว่าไทยไปลอกเลียนแบบกัมพูชามาในสมัยอดีตนะครับแล้วก็มีชาวไทยได้เข้ามาอธิบายแสดงความคิดเห็นไว้ด้วยเดี๋ยวไปดูกันว่าพวกเขาจะว่ากันอย่างไรบ้างคอมเมนต์ชาวกัมพูชาคนแรกเขาบอกว่าในความเป็นจริงถ้าชาวกัมพูชาของเราทำอย่างนั้นมันจะดีกว่านี้มากแต่ชาวกัมพูชาของเราไม่สนใจพวกเขาคิดแค่ว่าจะเอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองเท่านั้นชาวกัมพูชาคนถัดมาครับบอกว่าภายใต้การปกครองของพวกเขามานานกว่า
ក្នុងការ ដង្ហែ ព្រះមហាក្សត្រ ព្រះចៅ រាមា របស់ថៃ តែប៉ុណ្ណោះ នៅពេល ដែល គេក្បួន ជួ អយ្យការ ក៏ដូចជា ព្រះទី ងាង របស់ ព្រះចៅរាមា នឹង
430 ปีพวกเขาได้คัดลอกทุกอย่างเอาไว้ทั้งหมดโชคดีที่นครวัดมีตัวอักษรเขมรอยู่บนวัดจากความคิดเห็นนี้ก็มีคนได้เข้ามาตอบกลับว่าภายใต้การปกครองอะไรการลุกรานนั้นถูกต้องแต่ยังไม่ถึง100 ปีคุณควรศึกษาประวัติศาสตร์ของเขมรอย่างรอบคอบเพื่อไม่ให้ชาวสยามหัวเราะเยาะจากนั้นครับเจ้าของคอมเมนต์ก็ได้ตอบต่อไปว่าหากเราไม่ได้อยู่ภายใต้การปกครองมา 430 ปีแล้วมันกี่ปีโปรดชี้แนะและอธิบายแล้วก็มีชาวไทยได้เข้ามาตอบเพิ่มเติมนะครับเพื่อนเขาบอกว่ากัมพูชาอยู่ภายใต้การปกครองของไทย 432 ปีแล้วตามหลักฐานของโลกโปรดเข้าใจ แล้วชาวไทยอีกคนครับก็ได้อธิบายว่าถามหน่อยว่าประวัติศาสตร์ของกัมพูชาไม่เคยบอกหรือว่าเขมรเคยเป็นเมืองขึ้นของสยามถึง 430 ปีส่งบรรณาการต่างๆสวามิภักดิ์สยามสั่งให้ไปรบไปทำงานมาตลอดจนถึงคราวที่ฝรั่งเศสเข้ามารุกรานสยามสยามจึงยอมยกให้ฝรั่งเศสปกครองแทนเรื่องนี้ถูกบันทึกในหนังสือและมีการตีพิมพ์เป็นหนังสือรายวันของหลายประเทศในยุโรปนานนับเดือนถึงการเข้ามายึดครองของฝรั่งเศสแทนสยามและนี่ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้วัฒนธรรมของสยามไหลไปสู่เขมรจำนวนมากเพราะเขมรคือประเทศราชของสยามมานานถึง 430 ปีและที่สำคัญเขารู้กันทั้งโลกแล้วยกเว้นคนกัมพูชาที่หลอกกันเองอ้างสงครามความคิดเห็นถัดมาครับเป็นชาวกัมพูชาคนนี้เขาบอกว่าประเทศไทยไม่ได้เลียนแบบแต่พวกเขาก็ทำได้ดีไม่เหมือนชาวกัมพูชาสิ่งที่เป็นของตัวเองไม่พยายามอนุรักษ์ไม่รู้จักวิธีดูแลและไม่พยายามโฆษณาให้มากฉันเคยไปที่เขมรทางใต้ที่นั่นไม่มีการถ่ายทอดสดทางทีวีหรืออินเทอร์เน็ตเหมือนกับชาวเขมรจังหวัดกันดารเวลาออกอากาศต้องเสียเงินเยอะมากดังนั้นขอให้ชาวเขมรทางใต้รู้จักใช้สื่อต่างๆเผยแพร่วัฒนธรรมและอารยธรรมต่อไปเยอะๆจะได้ไม่ถูกหลอกลวงจากความคิดเห็นนี้ครับคนถัดมาเป็นชาวไทยเขาก็ได้เข้ามาตอบกลับว่าขอบคุณมากไม่มีใครรู้จักวัฒนธรรมของเราดีไปกว่าตัวเราเองหากคนในประเทศของคุณคิดได้เหมือนกับคุณคงดีวัฒนธรรมของคุณพัฒนาได้อย่างสวยงามแต่ตอนนี้ชาวกัมพูชากำลังจะทิ้งมันนครวัดบูรณะไม่ถูกต้องการบูรณะไม่สามารถใช้วัสดุเดิมได้หรือหากบูรณะใหม่ต้องใช้หินชนิดเดียวกับปราสาทและเราจะแกะสลักไม่ได้อีกต่อไปสามารถฟังหรือไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้เพราะคุณจะต้องเสียใจภายหลังหวังว่าสิ่งดีๆจากคนไทยคงมีให้ความคิดเห็นถัดมาครับเป็นชาวกัมพูชาเขาบอกว่าพี่น้องให้เขาดูแลบ้างเยาวชนของเรามันพังดื่มเหล้าสูบบุหรี่เล่นการพนันคอร์รัปชันในสถาบันของรัฐทุกแห่งมีเหล้าทั้งประเทศการศึกษาตกต่ำเรื่อยๆแต่รัฐบาลก็มีความสุขส่วนชาวกัมพูชาคนถัดมาครับคนนี้เขาบอกว่าคนชั้นสูงแทบจะเอาเงินไปใช้หมดแต่ไม่มีอะไรทำให้ดูดีขึ้นเลยทุกครั้งที่ไปประเทศไทยอิจฉาเมืองไทยมากไม่รู้จะก้าวหน้าเหมือนพวกเขาได้อย่างไรความคิดเห็นถัดมาครับทุกคนต่างบอกว่านี่คือการทิ้งบรรพบุรุษของเราในความเป็นจริงแล้วมันเป็นของกัมพูชาแต่ประเทศกัมพูชาไม่รักษากฎระเบียบแบบเดิมๆแม้แต่ในวรรณคดีก็ยังหันไปศึกษาจากต่างประเทศมากกว่าวรรณคดีของตนเองโปรดชื่นชมประเทศไทยที่รักษาไว้อย่างดีและทำให้สวยงามความคิดเห็นถัดมาครับลองมาดูวงการหนังคลาสสิกสิเขาทำได้ดีกว่าเราตั้งนานแล้วยังสร้างหนังคลาสสิกซ้ำแล้วซ้ำเล่าลอกเลียนเรื่องประวัติศาสตร์ของเรามาเรื่อยๆดูดีกว่าเราอีกเพราะรู้จักหาคนแสดงที่เหมาะสมกล้าใช้เงินซื้อวัสดุการแสดงเยอะต่างจากเราใช้เงินน้อยแต่เน้นการแสดงให้เต็มที่อย่างเช่นเรื่องสังทองเรื่องนี้เป็นผลงานของคนกัมพูชารุ่นก่อนแต่ตอนนี้ไม่มีใครถ่ายทำใหม่แล้วจากความคิดเห็นนี้ครับก็มีชาวไทยได้เข้ามาอธิบายว่าสังทองเป็นนิทานของรัชกาลที่ 4 ของสยามซึ่งสมัยนั้นเขมรยังเป็นทาสของสยามอยู่เลยและไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเขมรด้วยเขมรไม่มีเงาะป่าซาไกอย่าเพ้อเจ้อชาวกัมพูชาคนต่อมาครับเขาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าเขามีเงินเรามีเงินแต่เราไม่ทำความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเมื่อผมดูวิดีโอนี้สิ่งแรกที่เข้ามาในความคิดคือความยากลำบากในสมัยของสงครามที่ละลายประเทศและทำลายล้างได้ในชั่วพริบตา ถัดมาครับเป็นเรื่องปกติเป็นธรรมชาติแต่ไม่สะดุดตาใครๆอย่างไรก็ตามเพชรที่ไม่ได้เจียระไนย่อมไม่สวยงามเหมือนแต่ก่อน ถัดมาครับคนนี้เขาบอกว่าอย่างไรก็ตามถ้าทำได้ดีดูแลดีก็ชอบเหมือนกับนครวัดในประเทศไทยมันจะดีกว่านี้เยอะความคิดเห็นถัดมาครับบอกว่าเรารู้ว่าเราอ่อนแอที่สุดและไม่จำเป็นต้องวิพากษ์วิจารณ์ประเทศของเราในระดับนานาชาติเช่นกันเราควรส่งเสริมสิ่งที่เป็นของบรรพบุรุษของชาวเขมรของเราดีกว่าเพราะต่อให้พูดแบบนั้นคุณก็เปลี่ยนสมองเขมรบางส่วนไม่ได้ประการแรกไม่มีเงินจากผู้นำที่ฉ้อโกงประการที่2รัฐบาลไม่สนใจมีแต่ประชาชนประการที่3สื่อท้องถิ่นบางแห่งในกัมพูชาเผยแพร่แต่เรื่องราวไร้สาระบนโซเชียลมีเดียทำให้ประเทศชาติเสียหายแต่คุณควรส่งเสริมสิ่งที่ยกระดับภาพลักษณ์ของประเทศแม้ว่าจะเป็นเรื่องจริงแต่คุณควรเผยแพร่สิ่งที่ส่งเสริมประเทศเพราะพวกเราชาวกัมพูชาบางคนก็พยายามส่งเสริมวัฒนธรรมของชาติให้มากที่สุดเช่นกันคุณไม่สนับสนุนพวกเขาแต่หันไปหาเรื่องราวอื่นเพื่อเผยแพร่ในระดับนานาชาติเพราะเมื่อมันออกอากาศไม่เพียงแต่ในประเทศของเราเท่านั้นแต่มันยังรวมถึงต่างประเทศด้วยความคิดเห็นถัดมาเขาบอกว่าจุดประสงค์คืออะไรการออกอากาศครั้งนี้มีจุดประสงค์อะไรถัดมาครับเรื่องราวทั้งหมดมาจากนักประวัติศาสตร์ขอมที่ถูกบังคับให้เขียนโดยศัตรูและจดจำไว้ด้วยใจถัดมาครับตราบใดที่พวกเขาคัดลอกพวกเขาก็พยายามทำให้ดีขึ้นดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องสงสัยและไม่ต้องอิจฉาคนต่อมาเขาก็บอกว่าเราไม่มีเรือโบราณแบบเขาเพราะพวกเขาลอกเลียนแบบมาจากเรือโบราณของเราแต่วันนี้เรือของเราไม่มีมีชาวไทยได้เข้ามาตอบกลับคอมเมนต์นี้ครับว่านี่คือวัฒนธรรมไทยนี่คืออารยธรรมไทยมีเรือเขมรแบบนี้ในประวัติศาสตร์ไหมช่วยแสดงรูปหรือวิดีโอให้ดูหน่อยจากนั้นครับเจ้าของคอมเมนต์ก็ได้เข้ามาตอบกลับพร้อมกับแนบรูปภาพจากนครวัดว่าในคลิปคือวัฒนธรรมของประเทศไทยเราต้องพูดถึงโบราณวัตถุที่มีมาช้านานและมีหลักฐานพิสูจน์และภาพด้านล่างเป็นเรือบรรพบุรุษของเขมรที่กำลังพูดคุยและแสดงขบวนเรือและวัฒนธรรมไทยโบราณล่ะมาจากไหนเอามาให้ดูหน่อยเราอยากรู้ข้อมูลอ้างอิงเหมือนกันขอบคุณมากที่ไม่เคยสุภาพและคอมเมนต์สุดท้ายครับคนนี้เขาบอกว่ากระทรวงพระราชวังใช้เงินแผ่นดินมหาศาลทุกปีแต่ไม่มีเรือของพระมหากษัตริย์และทั้งหมดนี้ก็เป็นคอมเมนต์ของชาวเน็ตกัมพูชาและชาวไทยบางส่วนหากข้อมูลในการแปลผิดพลาดไปอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์มาบอกกันสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ